สกายเลอร์เธอกำลังกินมื้อเที่ยงของเธออยู่เดี๋ยวก่อนนะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย โอ้ไม่นะนั่นมันโจรนี่นา ส่งมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าหัวขโมยนี่มันของฉันนะฉันคงปล่อยเป็นแบบนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวสกายเลอร์ต้องใช้ฮอทดอกของเธอจัดการเรื่องนี้ ตอนนี้ส่งกระเป๋าใบนั้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คุณผู้หญิงคะฝากแป๊บนึงนะคะ
Oh.
นี่ของคุณค่ะ เอาขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะงั้นฉันให้เธอกันแล้วกันนะ นี่ของหนูเหรอคะ นี่มันตั๋วสำหรับโรงเรียนมหาเศรษฐีนี่นะ ถ้าทางฝันของฉันจะเป็นจริงแล้วล่ะ ว้าวและนี่คือวันแรกในโรงเรียนมหาเศรษฐีฉันลืมเอาหนังสือเล่มไหนไปหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องเอากระเป๋าใบนี้ไปด้วยโอ้ฉันว่าฉันน่าจะเอาไปครบแล้วล่ะเยี่ยมเลยวันนี้ฉันจะตั้งใจเรียนให้เต็มที่เลยล่ะวันแรกของฉันต้องดูดีมากแน่นอนนี่เหรอโรงเรียนมหาเศรษฐีอ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยที่นี่มันสวยมาก คุณไม่มีที่อื่นแล้วเหรอครับขอทางหน่อยสิครับเฮ้ยทำไมเขาไม่ให้เกียรติผู้หญิงเอาซะเลยนะแบบนี้ไม่ได้เลยอ่ะนี่มันกลิ่นของคนไม่ค่อยมีเงินเหรอ
Hmm.
ขอโทษจริงๆนะคะคุณผู้หญิงแต่นี่ไม่ค่อยต้อนรับคนมีเงินนะคะนี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันมีตั๋วมาด้วยนะดูนี่สิเห็นไหมล่ะ โอ้จริงด้วยงั้นเต็มที่ไปเลยนะคะ มันต้องแบบนี้สิขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ฉันน่ะชอบถังขยะแบบนี้มากเลยอะ
What?
จริงๆแล้วนี่มันกระเป๋าของฉันนะงั้นเหรอจ๊ะหวังว่าจะไม่ทำให้เกิดหายนะซะก่อนนะ ตู้ล็อกเกอร์ VIP ของที่นี่มันดูดีมากเลยอะการสแกนม่านตาเรียบร้อยแล้วฉันต้องหยิบกระเป๋าของฉันหน่อยนะ โอเคแอบบี้เราไปกันดีกว่านะว้าวนี่มันทองคำแท้เหรอ ว่าแต่มันใช้งานยังไงกันนะโอ้ฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะต้องเจ้าตรงนี้แน่เลยอะเร็วเข้ารีบเปิดเลยนะเอ้ยแบบนี้มันไม่ได้เลยอะแต่สกายเลอร์เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะเดี๋ยวฉันต้องเปิดเจ้าตู้นี่ให้ได้เลย โอ้ อีกแค่นิดเดียวเอง นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เธออยากให้ฉันช่วยไหมอะอ้าวเธอโอเคไหมเนี่ยไม่ค่อยโอเคเลยอะออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันต้องลงจอดก่อนแล้วอะ ฉันไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วงนะฉันแค่งงนิดหน่อยอะ ฉันต้องไปเล่าให้ทุกคนฟังไหนแล้วอะ <laughs> อ๋อจริงด้วยนี่มันตลกมากเลยอะ สวัสดีจ้ะทุกคนนี่คือสกายเลอร์เธอเป็นนักเรียนใหม่ของที่นี่นะไปนั่งได้เลยนะจ๊ะสกายเลอร์เร็วเข้า
Hmm.
ฉันขอนั่งตรงนี้ได้ไหมอะ ไม่ได้หรอกนะจ๊ะนี่เป็นที่ของกระเป๋าของฉันน่ะ
No.
สวัสดีจ้าตรงนี้มีคนนั่งหรือยังอะฉันไม่เธอนั่งหรอกนะ
Hmm.
ฮิวเดี๋ยวเราต้องจัดการเธอหน่อยแล้วล่ะแบบนี้จะไปนั่งที่ไหนกันนะโอ้ดูเหมือนสกายเลอร์จะเจอที่ของตัวเองแล้วล่ะ ที่นี่มันก็สะดวกสบายอยู่นะ ฉันต้องจัดการกับยายแมงมุมพวกนี้สักหน่อยอะ โอ้เราต้องมาตกแต่งที่นี่กันหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยอะว้าวฉันว่ามันก็เรียบร้อยอยู่นะดูดีมีสไตล์มากอะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะฉันดีใจมากที่นายชอบไทเลอร์นายไปไหนมาเนี่ยมาดิเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็อย่าไปยุ่งกับเธอเลยนะเข้าใจไหมจ๊ะ หืม สัปดาห์หน้านายมีแผนจะไปไหนหรือเปล่าจ๊ะไทเลอร์ ถ้าทางวันนี้ที่โรงอาหารคนจะเยอะมากเลยอะมันไม่มีที่ว่างเลยหรือไงกันนะโอ้สกายเลอร์เธออยู่นี่เองเหรอมานั่งกับพวกเราก็ได้นะนี่ไงพวกเราจองที่ไว้ให้เธอด้วย โอ้ขอบคุณมากเลยนะไทเลอร์ทุกคนใจดีมากเลยอะ ดูเหมือนว่าโรงอาหารแห่งนี้จะมีพนักงานเสิร์ฟด้วยนะว้าวหอยนางรมแบบนี้เนี่ย นี่แหละที่เขาเรียกว่าอาหารสุดหรูหรา เธอลองกินดูสิสกายเลอร์เธอต้องชอบมันมากแน่เลยอะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ นี่มันกินได้จริงๆป่ะเนี่ยดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยชอบกินอาหารแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ เราต้องมาทำลายหลักฐานกันก่อนแล้วล่ะฝากไว้นี่ก่อนก็แล้วกันนะแหมฉันอิ่มแล้วล่ะนี่มันแบบว่าอร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะฉันต้องรับโทรศัพท์สักหน่อยแล้วล่ะเอ้านี่มันอะไรกันเนี่ย อ๋อต้องเป็นเพราะเธอแน่เลยนี่เราจะได้ไปไหนอะไทเลอร์ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะครับคิมนี่มันตลกจะตายอะ วิชาเคมีเป็นวิชาที่น่าตื่นเต้นมากเลยอะนะวันนี้ต้องมาเรียนรู้วิธีการเล่นแร่แปรธาตุกันด้วยอะโอเคดูให้ดีนะจ๊ะเราต้องใส่มันลงไปแล้วก็ผสมมันได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่แหวนลงไปด้วยหลังจากที่เกิดปฏิกิริยาเราก็จะได้ของแบบนี้แล้วล่ะตอนนี้ลองกันได้เลยนะจ๊ะเริ่มเรียนแล้วนะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะไทเลอร์ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงอะ
Yeah.
แค่นี้ก็เรียบร้อย มาผสมมันกันเลยดีกว่านะ มันต้อง work แน่นอน
Wow.
ว้าวนี่มันยังไม่วางขายเลยนะ เจ๋งมากเลยอะ นี่ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ ขอโทษจริงๆนะจ๊ะเพื่อนรักแต่ฉันว่าเธอต้องใช้เงินกับเรื่องนี้นะและเธอก็คงจะไม่มีหรอกนะงั้นก็ได้แล้วเราจะได้เห็นดีกันนะโอเคฉันว่าฉันน่าจะใช้นี่ได้ แล้วก็นี่ด้วยอ่ะโอ้อันนี้น่าจะได้นะกระเป๋าของฉันเนี่ยมีของเจ๋งๆเยอะเลยอ่ะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ยสกายเลอร์เดี๋ยวนี้เลยนะ วอฟ ทุกอย่างโอเคไหมจ๊ะ เอ้ยไม่นะดูนี่สิมันมีขนมด้วยอ่ะ โอเคจ้ะทุกคนถึงเวลามาสอบกันแล้วนะ อย่ามัวเสียเวลากันเลยมาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะนี่สกายเลอร์นี่ของเธอนะจ๊ะ เฮ้ยระวังหน่อยสิ ตอนนี้ก็เริ่มได้เลยนะจ๊ะการลอกข้อสอบมันก็เหมือนกับศิลปะนั่นแหละคุณจะต้องทำตัวให้เป็นธรรมชาติสุดๆเลย ฉันว่าฉันก็ลอกได้เหมือนกันนะ โอ้เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันจะโชว์ให้พวกเธอดูเองจับได้แล้วล่ะ ส่งโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะสาวๆเร็วเข้า เธอก็เหมือนกันนะสกายเลอร์ What? นี่มันขยะหรือเปล่าเนี่ยงั้นเธอก็เก็บไว้ก็ได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลิซซี่ ใช่แล้วทางสะดวกแล้วล่ะ เอาโพยข้อสอบออกมาได้เลย
Hmm?
ใช่สกายเลอร์ขอพวกเรารอบบ้างสิ ฉันด้วย ได้สิจ้าแต่เธอต้องระวังหน่อยนะ การฝึกเชียร์ลีดเดอร์เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยอะ และถ้าทางคิมจะทำได้ดีมาก สกายเลอร์ก็อยากจะลองเหมือนกันนะ แต่เธอคงไม่มีปอมปอมหรอก ดูนั่นสิแอบบี้ ปอมปอมกระดาษลังเหรอ ฉันเตรียมทุกอย่างไว้อยู่แล้วละจ้ะสาวๆ จะขอสนุกด้วยได้ไหมอะ เอ้วไม่ได้หรอกนะ โอ้ท่าทางจะติดแล้วอะ เธอนี่มันขี้แพ้จริงๆเลยนะสกายเลอร์ ไปอยู่โรงเรียนไม่ค่อยมีเงินเลยไปยายคนขี้แพ้ งั้นเหรอจ๊ะ ยังไงฉันก็ไม่ไปไหนอยู่แล้วล่ะ เอาแล้วแบบนี้เป็นไงล่ะจ๊ะสกายเลอร์ ตอนนี้ปอมปอมของเธอต้องหวานเจี๊ยบแน่นอนน่ะ โอเค ฉันพร้อมแล้วล่ะ เราต้องมาเต้นกันหน่อยแล้ว โอ้ไม่นะนี่มันผึ้งเหรอ นี่มันตลกมากเลยอะ <laughs> ว้าวไม่จริงอะดูยอดไลค์พวกนี้สิ ฉันว่าเคล็ดลับพวกนี้มันก็ดีเหมือนกันอยู่นะ แอบบี้เราต้องมาลองกันหน่อยแล้วล่ะพร้อมหรือยังจ๊ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เอ้ามันกัดฉันด้วยอะใครก็ได้ช่วยด้วย นี่แอบบี้ไทเลอร์เขามองอะไรอยู่อะ นี่มันก็น่าสงสัยอยู่นะเนี่ย โอ้ดูเหมือนว่าไทเลอร์เขาจะตกหลุมรักใครบางคนแล้วล่ะ เธอน่ารักมากเลยอะ
Whoa. Wow.
ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วล่ะ
Okay.
วันนี้คุณดูดีมากเลยนะครับสกายเลอร์ นี่ครับ นี่ของคุณนะครับ โอ้นายน่ารักมากเลยไทเลอร์ ดอกไม้งั้นเหรอ นี่มันไม่แฟร์เลยอะ ผมมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณด้วยนะครับสกายเลอร์ นี่มันต้องเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณแน่นอนเลยครับ มื้อค่ำในร้านอาหารสุดหรูหราเหรอ ขอบคุณมากเลยนะคะไทเลอร์ ดูเหมือนจะมีคนบางคนจับตาดูคู่รักคู่นี้อยู่ ตอนนี้เราต้องทำพวกเขาลืมไม่ลงเลยล่ะ เออฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะเราต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยแล้วล่ะ เอ้าเต็มที่ไปเลยนะคะไทเลอร์ ยังไงคุณก็ไม่ได้จูบเธอหรอกนะ ฉันต้องเอาคืนหน่อยแล้วล่ะแอบบี้ โอ้ไทเลอร์คะมันหมดแล้วค่ะ นี่ครับสกายเลอร์ ผมยินดีทำทุกอย่างเพื่อคุณอยู่แล้วล่ะครับที่รัก โอเคคิมเข้าไปเลยนะไปสิเข้าใจไหม พิวนี่มันอร่อยมากเลยอะ คุณเห็นนั่นไหมอะคะ ฉันว่าฉันต้องคิดไปเองแน่เลยอะ สกายเลอร์ครับ เราไปเต้นกันหน่อยดีไหมครับ ยินดีเสมอเลยค่ะ ไม่จริงอะดูเหมือนว่าการเต้นครั้งนี้จะต้องถูกยกเลิกแล้วล่ะ ฉันรับคุณเองนะคะไทเลอร์ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการจูบมากเลยอะ ถึงเวลาที่คิมจะต้องกลับบ้านก่อนแล้วล่ะ วันนี้ที่โรงเรียนเนี่ยเขามีงานการกุศลกันด้วยนะ เราต้องมาช่วยน้องแมวกันหน่อยแล้วล่ะ ถ้าทางพวกเขาจะได้เงินเยอะเลยอ่ะ โอ้ดูเหมือนว่าวันนี้พวกเราจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วย ยังไงทุกคนต้องชอบน้องแมวกันอยู่แล้วล่ะเนาะว้าวใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ นี่ก็แค่น้องแมวเองนะ แล้วเธอจะไปไหนกันหรอ โชคดีนะที่สกายเลอร์เธออยู่แถวนี้อ่ะ เธอพร้อมจะช่วยคนอื่นอยู่แล้วล่ะ นี่คุณชอบกินช็อกโกแลตไหมคะ ออกไปได้เลยนะคะ
What?
เอ้า อันนี้ของฉันเหรอ เธอใจดีมากเลยอะแป๊บนึงนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ โอเค ฉันมาแล้ว ว้าว เธอแปลงร่างได้เลยเหรอเนี่ย นี่จ้ะนี่ของหนูนะจ๊ะสำหรับความใจดีของหนูเลย ว้าว 1 ล้านดอลลาร์เลยเหรอ ตอนนี้ก็คงไม่มีใครเรียกฉันว่าคนไม่ค่อยมีเงินได้แล้วล่ะ
วันนี้ฉันกินฮอทดอกเป็นมื้อเที่ยงหน่อยดีกว่า ชีวิตฉันนี่ดีจริงๆ นี่คุณครับ ผมขอกินบ้างได้ไหม ผมหิวมากเลยอะ เขาดูเศร้ามากเลยนะเนี่ย กินให้อร่อยนะจ๊ะ สงสัยจูเลียเธอคงจะไม่มีอะไรกินแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนจะมีเรื่องน่าตื่นเต้นกำลังรอเธออยู่นะ นี่ครับ นี่ของคุณนะครับ ผมคงจะไม่ได้ใช้มันหรอก นี่มันตั๋วเข้าโรงเรียนมหาเศรษฐีนี่นา ไม่อยากเชื่อเลยอะ นี่คุณคะ เขาไปไหนแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วล่ะ ตั๋วเนี้ยมันมีที่อยู่อยู่ด้วยอะ หวังว่าฉันจะไม่ได้หลงทางนะ นี่ไงล่ะ โรงเรียนมหาเศรษฐี พวกเขามีการตรวจวัดความร่ำรวยกันตรงทางเข้าด้วยเลยเนี่ย นี่นายบ้าหรือเปล่าเนี่ย นายไม่เห็นหรือไงว่าฉันมีทองคำเยอะแค่ไหน เชิญเข้าไปข้างในได้เลยครับ คุณผู้หญิง
What?
คนต่อไป อย่ามายุ่งกับฉันนะ นี่ทิปของนาย นักเรียนใหม่ของเรามาแล้วล่ะ โอ้ขอโทษทีนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ ฉันตั้งใจมาเรียนที่นี่เลยนะคะ ยังไงกฎก็ต้องเป็นกฎนะครับ พวกเราต้องสแกนกันก่อน ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยมีเงินเลยล่ะ หรือว่าเธอจะเป็นคนร่ำรวยกันนะ ถ้าทางเครื่องสแกนนี้จะพังไปแล้วมั้งเนี่ย นี่คุณกำลังหานี่อยู่หรือเปล่าคะ ฉันมีตั๋วสำหรับโรงเรียนนี้ด้วยนะ โอเคครับ เชิญเข้าไปได้เลยครับ วันแรกของการมาโรงเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก เธอรู้ไหมจ๊ะว่าตู้ล็อกเกอร์ของฉันอยู่ไหน แต่ดูเหมือนคอร์ตนี่จะกำลังยุ่งอยู่นะ ตู้ล็อกเกอร์แบบนี้สามารถสแกนม่านตาได้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันพร้อมจะไปเรียนแล้วล่ะ ฉันไปก่อนดีกว่า ว้าว มันน่าประทับใจมากเลย อยากรู้จังว่าของฉันมันจะทำได้ไหมนะ ไม่เห็นจะ work เลยอะแต่ฉันจะยอมแพ้ง่ายๆไม่ได้หรอก ดูเหมือนว่าเด็กใหม่ของเราจะไม่รู้จักคำว่าเทคโนโลยีเอาซะเลย แต่จูเลียเธอมีแผนสองอยู่แล้ว โอ้ไม่นะ กิ๊บติดผมไม่เห็นจะ work เลยอะ แล้วถ้าฉันลองใช้ไขควงแบบนี้ล่ะ มันมีประโยชน์มากเลย ไม่เห็นจะได้เลยอะถึงเวลาต้องใช้ความสามารถของมืออาชีพแล้วล่ะ มาดูกันหน่อยซิว่าฉันเอาอะไรมาบ้างนะ ท่าทางเธอจะจริงจังมากเลยแต่ดูเหมือนว่าจูเลียเธอจะรู้แล้วว่าต้องทำไง นี่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่นา นี่มันของฉันจริงๆเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ นี่ยายเด็กใหม่นั่นมันตู้ล็อกเกอร์ของฉัน แล้วนี่ก็หนังสือของฉัน เธอเห็นไหม จ้า นายก็เอาล็อกเกอร์ของนายไปเลย อันนี้จะ work ไหมนะ เย่ ตอนนี้จูเลียมีล็อกเกอร์เป็นของตัวเองแล้วล่ะ หวังว่ามาตินเขาจะไม่โกรธฉันนะ ถึงเวลาทำความรู้จักเพื่อนใหม่แล้ว หวัดดีจ้ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ มีคนบอกว่ายายเด็กใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีเงินเลยล่ะ อย่าไปยุ่งกับเธอเลยน่าจะดีกว่านะ พวกเรามาเรียนคลาสออนไลน์กันเลยดีกว่า ทุกคนมาครบกันแล้วใช่ไหม งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ วันนี้เราจะได้ลองเรียนรู้แล้วก็รับประสบการณ์ใหม่ๆกัน ไม่มีเวทมนต์อะไรหรอก มันก็แค่เคมีน่ะ งั้นพวกเรามาเปลี่ยนทองคำให้กลายเป็นโทรศัพท์รุ่นล่าสุดกันดีกว่า ว้าว โรงเรียนมหาเศรษฐีเนี่ยเป็นที่ที่มหัศจรรย์สุดๆเลย พวกเราต้องใส่อะไรลงไปบ้างนะ แล้วต้องใส่อะไรอีกนะ ฉันว่านายน่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ จูเลียเธอไม่มีทองคำแบบนั้นหรอกนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกสร้อยไข่มุกแบบนี้ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันเลยเนาะ แล้วพวกเราก็ต้องใส่กำไลพลาสติกลงไปด้วย ใส่ปากกา marker ลงไปด้วยดีกว่า เผื่อไว้ก่อนน่ะ ดูเหมือนว่าจูเลียเธอจะทำได้แล้ว แต่ท่าทางมันจะไม่ใช่โทรศัพท์รุ่นล่าสุดหรอกนะ แต่มันก็ดูเรโทรดีเหมือนกันนะเนี่ย มันใช้โทรศัพท์ได้จริงด้วยอ่ะ นี่มันตลกมากเลย จูเลียเธอทำตัวเองขายหน้าอีกแล้วอ่ะ แต่ดูเหมือนว่าคุณไรอันเขาจะชอบมาก เยี่ยมไปเลย นี่แหละคือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ โรงอาหารในโรงเรียนมหาเศรษฐีแห่งนี้ดีกว่าร้านอาหารไหนๆเยอะเลย ทานให้อร่อยนะครับ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย มันดูแพงมากเลยอะสำหรับลูกค้าสุดร่ำรวยแบบนี้ เดี๋ยวทางร้านเราจะเลี้ยงน้ำเองนะครับ จูเลียเธอก็มากินข้าวที่นี่เหมือนกัน สงสัยฉันต้องทำตัวดีๆหน่อยแล้วล่ะ คุณพนักงานเสิร์ฟคะ ยินดีต้อนรับนะครับ นี่คือเมนูของเราครับ ราคานี่มันถูกต้องจริงๆหรือเปล่าคะเนี่ย จูเลียเธอไม่มีเงินมากินข้าวในโรงอาหารของมหาเศรษฐีแบบนี้หรอกนะ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเตรียมของกินของตัวเองมาด้วย ฮอทดอกสุดโปรดของจูเลียไงล่ะ และดูเหมือนว่ามันจะสามารถกลายเป็นซูชิได้ด้วยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันจะกินได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย คุณพนักงานเสิร์ฟคะ ฉันขอแบบนั้นจานหนึ่งนะคะ พวกเราไม่มีซูชิแบบนั้นหรอกนะครับ นี่ไม่เห็นจะเหมือนของในโรงอาหารของพวกเราเลยอะ่ะ มันดูไม่ค่อยมีเงินเอาซะเลย ดูเหมือนว่าจูเลียเธอจะชอบจัดปาร์ตี้น้ำชามากเลยนะ แต่พวกเราจะต้องเก็บถุงชาใบนี้ไว้ก่อน มันยังใช้ได้อีกหลายครั้งเลยล่ะ ดูเหมือนว่าคอร์ตนี่จะมีความลับนิดหน่อย เธออยากให้มาตินสนใจเธอน่ะ แต่ดูเหมือนว่ามาตินเขาจะมีอย่างอื่นที่ต้องทำ นั่นก็คือการช่วยเหลือจูเลียไงล่ะ นี่ใครโยนหนังสือมาเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะโรแมนติกมากเลยล่ะ โอ้ นี่เธอยิ้มให้เขาด้วยเหรอเนี่ย แล้วจูเลียจะต้องเสียใจที่เธอมาโรงเรียนนี้
อะฮะ
มาตินเขาเป็นของฉัน เธอเข้าใจไหม หวัดดี ฉันต้องการเจอนายด่วนเลยล่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกโมโหมาก นี่คือบอดี้การ์ดส่วนตัวของคอร์ตนี่น่ะ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วก็โหดเหี้ยมมากเลย นี่มันคงจะไม่ดีแล้วล่ะ ถึงเวลาต้องขอความช่วยเหลือหน่อยแล้ว นี่นาย อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ นายชอบกินฮอทดอกไม่ใช่หรอ ดูเหมือนว่ากลิ่นเนี้ยมันจะลอยไปไกลมากเลย ไปกันเลย นายอยากกินฮอทดอกใช่ไหม แต่นายต้องช่วยฉันก่อนนะโอเคไหม
อะฮะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ อาวุธลับของเธอสามารถสู้ทุกคนได้อยู่แล้วล่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที จูเลียเธอไม่ใช่คนที่จะมาทำร้ายได้ง่ายๆหรอกนะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ นี่รางวัลของนายจ้ะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาชีวะของเรานะ มากันแล้วเหรอ วันนี้เราจะมาปลูกต้นเงินต้นทองกัน งั้นเราต้องเริ่มจากการฝังเมล็ดต้นเงินต้นทองลงไปก่อน เสร็จแล้วเราต้องรดน้ำต้นไม้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ดูเหมือนว่าวิชาชีวะจะเป็นวิชาที่ได้กำไรเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาตินเขาอยากจะลองปลูกต้นแบงค์ดอลลาร์ดูน่ะ ส่วนคอร์ตนี่นั้น เธอคิดว่าเธอจะลองปลูกต้นทองคำดูสักหน่อย แบบนี้เธอต้องได้เอแน่นอน ส่วนจูเลีย ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหากับเรื่องเงินนิดหน่อยน่ะ แต่ท่าทางเธอจะหาทางออกได้แล้วล่ะ ต้นไม้เงินต้นไม้ทองแบบนั้นไม่เห็นจะมีประโยชน์ตรงไหน พวกเรามาปลูกต้นส้มกันดีกว่า ถึงเวลารดน้ำต้นไม้กันแล้ว เราต้องรอกันไปอีกนานแค่ไหนเนี่ย เร็วๆหน่อยสิ ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มแล้วล่ะ มาตินเขาทำได้ ต้นไม้ของเขาทำลายสถิติของทุกคนเลย แล้วต้นทองคำของคอร์ตนี่ก็วิบวับมาก จูเลียก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ของเธอเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ออกผลเป็นเงินหรอกนะ แต่มันกลายเป็นผลไม้น่ะ พวกเรามาทำข้อตกลงกันหน่อยไหมล่ะจู ถ้าทางธุรกิจสวนส้มเนี่ยก็ทำรายได้ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้เธอสามารถเอาเงินที่เธอได้มาพับเป็นโอริกามิได้ด้วยล่ะ วันนี้บนเวทีการแสดงจะต้องร้อนแรงมากแน่นอน จูเลียตผู้น่าสงสาร เธอได้แสดงเป็นต้นไม้น่ะ ส่วนมาตินโชคดีกว่าเยอะ
Oh.
เขาได้แสดงเป็นพระเอก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะต้องการความช่วยเหลืออยู่เหมือนกันนะ จูเลียตออกมาได้แล้วนะ ว่าแต่ที่รักของเขาอยู่ไหนนะ แบบนี้ผู้กำกับต้องโมโหมากแน่เลย ท่าทางนางเอกของเราจะมีปัญหาเรื่องความสวยความงามน่ะ โอ้ไม่นะ ฉันจะให้ใครเห็นฉันในสภาพนี้ไม่ได้หรอก นี่ เธอเป็นอะไรของเธออะ นี่ยายเด็กใหม่ เธอเห็นสิวฉันไหม วันนี้ฉันไม่แสดงแล้วนะ อุ๊ปส์ดูเหมือนว่า production เนี้ยคงจะพังแล้วแน่เลย นี่ต้นไม้เดินได้ด้วยเหรอเนี่ย คอร์ตนี่ เธอต้องใจเย็นๆก่อน เธอทำได้อยู่แล้ว จูเลีย ฉันทำไม่ได้หรอก อย่ามายุ่งกับฉันเลย สงสัยฉันคงต้องจัดการหน่อยแล้วล่ะ ยังไงการแสดงเนี่ยก็ต้องการดาราคนใหม่นะ โอ้โรมิโอ ฉันมาแล้วล่ะ ดอกกุหลาบเนี่ยเป็นความหมายแทนคำว่ารักจากผมครับ จูเลียเธอเกิดมาเพื่อเป็นนักแสดงตัวจริง โอ้จริงด้วย ฉันเป็นต้นไม้ด้วยนี่นา จูเลียเธอเป็นต้นไม้ไม่ใช่หรอ ว้าว นี่อัจฉริยะสุดๆเลย เยี่ยมไปเลย ทุกคนวันนี้เรามีสอบกันนะ นี่คือกระดาษคำตอบของพวกเธอ เริ่มกันได้เลยล่ะ การสอบคือสิ่งสุดท้ายที่พวกเราต้องการ แต่จูเลียเธอไม่อยากทำให้อาจารย์โกรธหรอกนะ
อ่าฮะ
พวกเราคงจะต้องทำให้เต็มที่แล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะมีแผนกันแล้ว ทำไมต้องไปทำด้วยล่ะ ถ้าคุณสามารถลอกข้อสอบได้แบบนี้ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะมาติน วางโทรศัพท์ของนายเดี๋ยวนี้ งั้นก็ได้ครับ ดูเหมือนว่าคุณไรอันเขาจะอยู่ไปทุกที่เลย ฉันจับตาดูนายอยู่นะ โอเคไหม นี่มันพลาดสุดๆเลยอะ จูเลียเธอก็มีเคล็ดลับของเธอเหมือนกัน โพยข้อสอบแบบนี้ไง นี่เป็นข้อสอบที่ง่ายมากเลยนะเนี่ย จูเลีย พวกเราขอลอกบ้างได้ไหมอะ
Oh.
โหนะ ได้สิ ฉันพร้อมจะทำเพื่อเพื่อนของฉันอยู่แล้ว ทำอะไรกันน่ะ นี่ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาที่คุณไรอันต้องไปพักผ่อนแล้วล่ะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ วันนี้มีข่าวดีด้วยล่ะ ดูเหมือนว่าที่โรงเรียนกำลังจะมีงานเต้นรำถึงเวลาเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้กันแล้ว
Yeah.
คอร์ตนี่อยากให้ทุกคนเห็นความสวยของเธอมากเลย แต่เธอก็คงจะต้องไปพึ่งซาลอนหน่อยแล้วละเนาะ ฉันขออะไรที่มันสดใสแล้วก็วิบวับสุดๆเลยนะคะ ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง เอาอีกค่ะ เติมแป้งเข้าไปอีกค่ะ แล้วเราก็ต้องทำผมกันด้วย ดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้วล่ะ การเสริมสวยแบบนี้ก็ต้องใช้เงินนะ มาตินเขาก็ต้องไปเตรียมตัวสำหรับงานปาร์ตี้เหมือนกัน นี่มันเลือกยากมากเลยอะเฮ้ย สงสัยฉันต้องไปหาสไตลิสต์ส่วนตัวหน่อยแล้ว ผมมาช่วยแล้วครับคุณผู้ชาย คุณลองชุดนี้ดูหน่อยได้ไหมครับ นี่มันดูง่ายเกินไปอะ แล้วถ้าเป็นชุดนี้ล่ะครับ เอ้ย นี่มันธรรมดามากเลย โห จูเลียก็มาที่นี่เหมือนกันเหรอเนี่ย โอ้ นี่มาจากไหนกันนะ แล้วถ้าฉันลองเอาเสื้อตัวนี้ไปทำเป็นชุดของฉันหน่อยล่ะ ยังไงฉันก็ไม่มีเงินไปช้อปปิ้งอยู่แล้วนี่นา ฉันว่าตัวนี้มันก็น่าจะ work นะ
Yeah.
นายเอาทิปไปเลย ปาร์ตี้ฉันมาแล้ว รอฉันก่อนนะ ดูเหมือนว่าจูเลียเธอก็จะเจอชุดของเธอแล้วล่ะ สวยมากเลยนะเนี่ย งานเต้นรำเริ่มขึ้นแล้ว มาร์ติน ลองทายดูสิจ้าว่าใคร เธอต้องเป็นคอร์ตนี่แน่เลย ใช่แล้วล่ะ นี่มีใครพกพระอาทิตย์มาด้วยหรือเปล่าเนี่ย แต่นี่ไม่ใช่พระอาทิตย์หรอกนะ นี่คือเพชรวิบวับของคอร์ตนี่น่ะ เธอรู้เรื่องเครื่องประดับเป็นอย่างดีเลย แต่อย่าเข้าไปใกล้เธอเลยจะดีกว่า
Wow.
วันนี้จูเลียเธอสวยมากเลยนะเนี่ย นายกล้าดียังไงอะมาร์ติน ดูเหมือนว่าจูเลียเธอก็เต้นเก่งเหมือนกันนะ คุณไรอันเขาก็มาด้วยเหรอ เขาจะต้องทำให้ปาร์ตี้นี้สนุกขึ้นแน่นอน ทุกคนเรามาเต้นกันไปจนเช้าเลยดีกว่า สนุกกันให้เต็มที่เลย ว้าว ถึงเวลามาสนุกกันแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะเต้นแข่งกับเธอเองจูเลีย และนี่แหละคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด การประกาศรางวัลราชินีของงานเต้นรำไง คราวนี้ไม่ใช่คอร์ดนี่หรอกนะ ตำแหน่งราชินีตกไปเป็นของจูเลีย และดูเหมือนว่าคุณไรอันเขาจะเอาอะไรมาด้วยล่ะ ไม่ใช่ว่าราชินีของงานนี้จะได้แค่มงกุฎนะ เธอยังได้เงินไปเป็นรางวัลด้วย นี่มันมีศูนย์กี่ตัวกันเนี่ย มาร์ติน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะตอนนี้ฉันรวยแล้ว ฉันคงจะได้อยู่โรงเรียนนี้ต่อไปแล้ว นี่มันเป็นปาร์ตี้ที่แย่ที่สุดในชีวิตฉันเลยอะพวกเขาเอามงกุฎไปจากฉันได้ยังไงอะ คอร์ตนี่ นี่มงกุฎของเธอจ้ะ ไม่ต้องร้องแล้วนะ ดูเหมือนว่ายายเด็กใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ร้ายกาจอะไรหรอกนะ ท่าทางวันนี้ความฝันของทุกคนจะเป็นจริงแล้วล่ะ